ก่อนอื่นก็จะต้องเล่าตั้งแต่ตอนแรกก่อนว่า จริงๆเราอะดูมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ไปดูหลายที่มากๆ ที่อยู่ใกล้ๆกับที่บ้านเดิม ซึ่งราคาต่อหลังอะมันค่อนข้างสูงมากๆ ตอนนั้นเราไปดูบิทาเนีย หรือว่าวาเลจิโอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นหกล้านเนาะหกล้านห้าล้านอะไรเงี้ยเราคิดแล้วว่าแบบแต่ละเดือนนะมันน่าจะไม่ไหวแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอที่นี่พอดี ซึ่งโครงการเนี้ยจริงๆมันไม่ได้เป็นโครงการที่เปิดใหม่ไม่ช่วยพูดเลยเหนื่อย
เอ้า
แต่ว่าซอยที่เราซื้อมันเป็นอีกฝั่งหนึ่งของโครงการที่เขาเพิ่งจะเขาเรียกว่าอะไรอะ
เปิดเฟสใหม่
เออเปิดเฟสใหม่ขึ้นมา จริงเรามาดูประมาณสามรอบเนาะ
ใช่
ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกัน แล้วก็เลยได้หลังนี้มานะคะ อันนี้เราผ่านการตรวจไปแล้วทั้งหมดสองรอบ ซึ่งวันนี้มาตรวจมันเป็นครั้งที่สามนะคะ พอครั้งนี้แก้อีกก็เป็นครั้งที่สี่เดี๋ยวเรามาตรวจถ้ามันไม่ติดอะไรเราก็จะเซ็นรับบ้าน แต่ว่าของขั้นตอนของแอมมันจะต่างจากคนอื่นนิดนึงก็คือเราโอนบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าสาเหตุที่เราโอนบ้านก่อนที่เราจะให้เขาแก้ defect แล้วเพราะว่าเราต้องการได้อัตราดอกเบี้ยของธนาคารที่มันเป็นอัตราดอกเบี้ยของปีที่แล้วเลยจำเป็นที่จะต้องโอนบ้านกับทางโครงการก่อนไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ดอกเบี้ยใน rate ที่เราคาดหวังไว้นะคะ แต่ว่าก็ได้ให้โครงการอะทำเอกสารสัญญาไว้ว่าเออถึงแม้ว่าเราจะโอนบ้านแล้ว แต่ว่าโครงการยังจะต้องรับผิดชอบในการแก้ไข defect ต่างๆของบ้านให้ครบถ้วนนะคะหลังนี้นะคะมันก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมี walk-in closet ในตัวสำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ แต่ว่าแอมกับนาดา plan เอาไว้นะคะว่าจะไม่ built in เลยทั้งหลัง สาเหตุที่เราไม่ built in นะคะ เพราะว่ามันแพงนั่นเอง เราก็เลยไม่ได้ build เราก็จะใช้เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทั้งหมด แต่ว่าเรามี save ไปแล้วแหละว่าเราอยากจะให้โทนบ้านมันออกเป็นยังไง แต่คิดว่าทุกอย่างที่ทำอ่ะจะอยู่ในงบที่ค่อนข้างจำกัด แล้วเดี๋ยวมาดูความสวยงามอีกทีใน อี พี หน้าค่ะ
นี่ครับ เราก็สั่งทำซึ่งเราไม่ได้สั่งทำ